สวัสดีครับวันนี้ผมรายการ Gosegamer วันนี้ก็จะมาบอกวันนะครับที่จะอัดคลิปนะครับและก็เวลานะครับ ผมจะอัดคลิปวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ เวลา 19 นาฬิกานะครับตรง นะครับผม แต่ว่าบางทีก็ ไม่ 19 นาฬิกาตรงละ บางทีก็เลยนิดนึงนะก็ขออภัยด้วยนะเรื่องนี้ ก็บางทีก็ไม่ว่างบางทีก็ไม่ได้อ่านนะครับอันที่ผมบอกไว้ ถ้าคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับไปเจอผมได้นะครับจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับหยุดแค่2 วันนะ เฮ้ยผมไม่หยุดสักวันนะครับอัดคลิปทุกวันเลยนะครับจันทร์7 โมงเอ้ยไม่ใช่7 โมง19 นาฬิกานะ ถ้าเลทสักหน่อยนะครับขอไปด้วยเพราะผมต้องไปเรียนพิเศษด้วยนะครับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ถ้าใครชอบกดไลค์มือกดไลค์กด Subscribe ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย